แก้นิสัยผลัดวันประกันพรุ่ง ถือว่าเป็นอุปสรรคชิ้นโตเลยของคนที่อยากจะประสบความสำเร็จก็คือการผลัดวันประกันพรุ่ง หลายคนรู้นะว่าเราอะควรทำอะไร แต่มันไม่ได้ทำสักทีอะเป็นไหมถ้าใครเป็นก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะ คือมันขี้เกียจฉะนั้นวิธีการที่ง่ายที่สุดในการแก้ปัญหานี้นะ คือการวางแผนและโน้ตไว้เลยนะครับ และเคารพแผนงานของเรา ให้เรารู้เลยว่าตั้งแต่ตื่นยันเตียงเนี่ยวันนี้เราจะทำอะไรบ้าง แน่นอนถ้าเราไม่มีการวางแผนเนี่ยเราจะใช้เวลาแล้วก็พลังงานสมองเยอะมากๆในการคิดว่าเดี๋ยวทำอะไรต่อดีนะ แล้วพอมองไปที่งานงานหนึ่งเนี่ยบางทีมันเยอะไงมันก็จะไม่ได้เริ่มสักทีมันท้ออะแต่ถ้าเกิดเราเนี่ยซอยเป็นชิ้นเล็กๆๆๆๆๆแล้วถึงเวลาปุ๊บเรานัดหมายกับตัวเองว่าจะทำอะไร เราทำมันเราเคารพมัน เราทำไปตาม schedule จะมีตารางในการพักผ่อนบ้างก็ได้ แต่จบเวลาพักผ่อนก็ต้องทำงานต่อแบบเนี้ยเชื่อไหมทำไปเรื่อยๆนะครับเราจะรู้สึกว่าเออมันก็ไม่ได้ยากนะ รู้ตัวอีกที เราก็จะเลิกผลัดวันประกันพรุ่ง แล้วก็ประสบความสำเร็จ ใครมีความคิดเห็นอย่างอื่น ก็ลองแบ่งปันมาในคอมเมนต์นะ เชื่อเฮียเพราะเฮียตกผลึกให้แล้ว